ในตอนที่เธอกำลังจะตากผ้าอยู่นั้นย้อนไปในสมัยก่อนตอนปี 1945 ในหมู่บ้านติดชายฝั่งริมทะเลในเช้าวันหนึ่งเธอนั้นก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านเพราะว่าเธอนั้นตั้งใจที่จะกลับมาดูแลพ่อของเธอที่อายุมากแล้วเช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้มานั่งเย็บเสื้อที่ขาดให้กับพ่อของเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะนั่งคิดถึงในอดีตที่ผ่านมาในสมัยที่พ่อของเธอนั้นยังเป็นบุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายจนทุกวันนี้พ่อของเธอก็ได้เกษียณออกมาแล้วพอหลังจากนั้นถัดมาเพื่อนของเธอที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ได้มาเยี่ยมเยียนเธอที่บ้านพอหลังจากที่คุยกันได้ไม่นานเพื่อนของเธอก็ได้ขอตัวกลับ ส่วนเธอนั้นก็ได้มานั่งเย็บผ้าต่อส่วนพ่อของเธอนั้นก็ได้กลับมาจากสวนพร้อมกับลูกน้ำเต้าที่อยู่ในมือพอหลังจากนั้น เธอก็ได้ทำมื้อเที่ยงมาให้กับพ่อของเธอทานก่อนที่พ่อของเธอนั้นจะบอกให้เธอมาทานมื้อเที่ยงด้วยกันแต่พอหลังจากนั้นเธอก็ไปที่หลังบ้านก่อนที่เธอนั้นจะเอาผ้าที่ซักไว้มาตาก แต่ในระหว่างที่เธอกำลังตากผ้าอยู่นั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งผ่านมาทางนี้ก่อนที่เขานั้นจะทักทายเธอเพราะว่าเขานั้นคือบุรุษไปรษณีย์คนใหม่ที่ได้มาส่งของให้กับพ่อของเธอพอหลังจากนั้น เธอก็ได้เชิญเขาเข้าไปในบ้านก่อนที่เขานั้นจะบอกให้เธอช่วยเอาของที่มาส่งไปให้กับพ่อของเธอหน่อย ก่อนที่เธอกับเขานั้นจะนั่งคุยกันอยู่พักหนึ่งพอหลังจากนั้นเขาก็ได้ขอตัวกลับส่วนเธอนั้นก็ได้มานั่งเย็บผ้าต่อแต่ว่าในระหว่างนั้นพ่อของเธอก็ได้กลับมาบ้านพอดี ก่อนที่เธอนั้นจะบอกกับพ่อของเธอว่ามีบุรุษไปรษณีย์เอาของมาส่งให้พอเช้าวันถัดมาในระหว่างที่เธอกลับมาจากสวนบุรุษไปรษณีย์คนเมื่อวาน ก็ได้เอาจดหมายมาส่งให้กับเธอพอตกเย็นในระหว่างที่เธอนั้นกำลังจะเดินเข้าไปในบ้านบุรุษไปรษณีย์ก็ได้นำจดหมายที่ตกค้างมาส่งให้กับเธออีกครั้งก่อนที่เขานั้นจะขอตัวกลับบ้านไป